ครอบครัว ไป ครับ ไอ้เปิดโง่ให้หน้าดูดีกว่าเดิมอีก เออดูหน้าเด็กขึ้นเยอะเลยเห็นไหม
เขาหล่ออยู่แล้วล่ะ พีทน่ะเก่งด้วย
มาไปครับ
อ่ะลูก
ไป
เอามาพ่อเรียบร้อยแล้ว
เอาพี่พี่จะให้ อันนั้น เพื่อน
อย่าใกล้อย่าใกล้อย่าใกล้โคนอย่าตัดห่างๆลูก
โยมยายมา
มันอย่าดึงตึงอย่าดึงตึง
ถือศีลอยู่นี่ก็ได้นะ
เอาบางๆทีละน้อยตัดสามครั้ง
มาไหม มาสิ อยู่เนี่ย
ผมไม่ตัดยังไงวะเนี่ย เอาบางก่อน เอาไปปลายตัดสามครั้ง ทำตรง อืม ครั้งนี้
ตัดตรงข้างหลังนี้นะข้างหลังไม่ตัดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
ก็ตัดข้างหลังเนี้ยตรงเนี้ยตัดง่ายได้โอ้
โยมน้าไม่มา
ติดสอนครับ
ที่สอน
ยังไม่เลิกเรียนเลย
ไป มาพับมายืนถ่าย ถ่ายวิดีโอ
ไป
อันนี้ก็คือบวชพระนั่นเดี๋ยว บวชพระหรือบวชเณรต้องบวชเหรอ
หมดพาครับ
บวชพระเหรอ
มาบวชพระแล้วเหรอ หมดแล้วครับ
อ่ะไปกันมา ต่อกันเลยก็ได้นะ
ต่อเลย
อืม